หลังจากโลกใบนี้เจอพิษ covid 19 เล่นงานจนฟังภาพเป็นแถบๆปัญหาเรื่องเศรษฐกิจและการเงินในหลายวงการยอมโดนผลกระทบไปตามๆกันเพราะกิจกรรมในการสร้างรายได้ต่างๆหดหายและลดน้อยลงแต่รายจ่ายกลับเท่าเดิมสโมสรต่างๆไม่เว้นทีมยักษ์ใหญ่เริ่มออกนโยบายรัดเข็มขัดประหยัดค่าใช้จ่ายเพื่อประคองสภาวะทางการเงินให้สามารถเอาตัวรอดกันแบบจ้าละวันซึ่งหนึ่งในแนวทางที่น่าสนใจคือการเซ็นนักเตะมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวเหลือเวลาอีกเพียงแค่เดือนเศษผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญาช่วงจบฤดูกาลนี้สามารถเริ่มต้นคุยกับสโมสรต่างๆที่พร้อมยื่นข้อเสนอเข้ามาประมูลลายเซ็นของพวกเขาแบบล่วงหน้าได้ตั้งแต่ตลาดเดือนมกราคมเป็นต้นไปโดยทางทีมงานปป-10มองว่าตลาดฟรีเอเย่นต์ในปีถัดไปล้วนมีแต่นักเตะฝีเท้าดีเป็นทางเลือกให้ช็อปกันแบบมันมือจึงได้ทำการรวบรวมผู้เล่นที่น่าสนใจโดยจะจำแนกเป็นแต่ละตำแหน่งจำนวน 5 คนที่มองดูแล้วน่าจะเนื้อหอมเป็นเบอร์ต้นๆมานำเสนอให้กับแฟนเพจได้ลองติดตามสถานการณ์กันแบบล่วงหน้าซึ่งในสกู๊ปนี้ขอเริ่มต้นกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนแต่จะมีนักเตะรายใดจากสโมสรไหนที่มีชื่อติดโผกันเข้ามาบ้างมารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 ที่คาดเดาว่าคงมีหลายสโมสรในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีจ้องกันตาเป็นมันด้วยอายุการใช้งานที่กำลังเข้าสู่ช่วงพีคในวัย 26 ปีแถมยังอยู่กับทีมชั้นนำของลีกอย่างลาซิโอมีดีกรีเป็นมือหนึ่งของทีมได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอหากไม่เจ็บไม่ป่วยทำให้โทมัส สตาโคซาติดโผเข้ามาแบบไม่ต้องสงสัยสตาโคซาเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติของแอลเบเนียที่มีฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดารูปร่างก็สูงใหญ่ด้วยความสูงถึง 193 เซนติเมตรทำให้เขาได้เปรียบผู้เล่นในตำแหน่งนี้หลายต่อหลายคนเขาอาจจะไม่ใช่ประตูสายปฏิกิริยาที่รวดเร็วแต่มีการเซฟที่แน่นอนไว้ใจได้ในจังหวะยิงแบบจะๆเห็นๆแม้จะไม่มีลูกปาฏิหาริย์ให้เห็นบ่อยแต่ก็พลาดได้ยากซึ่งทีมใดได้ตัวเขาไปครองแบบฟรีๆคงประหยัดงบสโมสรไปได้มากโขเลยทีเดียว มาต่อกันที่อันดับที่ 4 เชื่อว่าในทวารรายนี้คงมีหลายทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจับจ้องกันอยู่ไม่น้อยเพราะมีดีกรีเป็นถึงมือ3ของทัพสิงโตคำรามแม้ว่าต้นสังกัดอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะอยู่ในลีกรองอย่างเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ผลงานของแซมจอห์นสโตนก็ยังรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนตอนที่อยู่ในลีกสูงสุดเมื่อฤดูกาลก่อนจอห์นสโตนในวัย 28 ปียังเหลืออายุการใช้งานได้แบบยาวๆแถมยังได้เปรียบประตูรายอื่นๆในประเทศอังกฤษเพราะเขาเป็นนักเตะโควต้าโฮมโกรนผลงานการเซฟที่ผ่านมาถือว่ามีหลายต่อหลายช็อตที่เข้าตาเด่นในเรื่องของปฏิกิริยาที่รวดเร็วแถมไม่มีจังหวะพลาดง่ายๆให้เห็นแถมเป็นอดีตเด็กฝึกของทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าเรซูเม่ระดับนี้มีแต่ทีมจ้องอยากเซ็นไปเสริมทัพเผลอๆอาจยึดมือหนึ่งของต้นสังกัดใหม่ได้แบบสบายๆถัดมาที่อันดับที่ 3 นายทวารรายนี้แม้จะมีอายุอานามมากถึง 34 ปีแต่ข้อดีคือประสบการณ์ความเก่านั้นเต็มเปี่ยมผ่านการเล่นในรายการระดับท็อปมาครบหมดทั้งระดับสโมสรและทีมชาติเป็นมือหนึ่งในทัพตราไก่ไปถึงตำแหน่งแชมป์โลกและยังคงยึดครองตำแหน่งดังกล่าวได้มาจนถึงทุกวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากอูโกโยริสนายทวารของท็อตแนมฮอสเปอร์ โยริสคุ้นเคยกับการเล่นในลีกผู้ดีมาเป็นอย่างดีแม้รูปร่างจะไม่ได้สูงใหญ่แบบประตูคนอื่นแต่มีท่าไม้ตายคือจังหวะเซฟแบบเหนือชั้นลูกยากๆเป็นงานถนัดมีช็อตปาฏิหาริย์ในการพาทีมชาติและต้นสังกัดเอาตัวรอดในเวลาคับขันมานับครั้งไม่ถ้วนการันตีได้เลยว่าไม่ว่าทีมใดจะได้ลายเซ็นเขาไปครองย่อมได้ประโยชน์ต่อทีมหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการลงสนามหรือช่วยถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับนักเตะรุ่นน้องที่มีโอกาสก้าวมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ในอนาคต เข้ามาสู่ตำแหน่งรองท็อปเป็นนายทวารมือเก๋าที่เคยก้าวไปติดทีมชาติสเปนมาแล้วและในปัจจุบันก็ยังค้าแข้งให้กับทีมหัวแถวในศึกลาลิกาสเปนแน่นอนว่าหลายต่อหลายทีมในแดนกระทิงดุพร้อมต่อแถวล่าลายเซ็นเขาแบบไม่ต้องคิดมากนั่นก็คือเซคิโออาเซนโคประตูมือหนึ่งของสโมสรบียาเรอัลอาเซนโคในวัย 32 ปีหากมองแค่เรื่องของอายุอาจจะดูเหมือนเข้าสู่ช่วงท้ายของการค้าแข้งแต่ถ้ามองเรื่องของประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานบวกกับฟอร์มการเซฟที่คงเส้นคงวามาโดยตลอดจะเห็นว่าการเสี่ยงเซ็นนายทวารรายนี้ไปร่วมทีมไม่ใช่เรื่องเสียหายและดูเป็นหนทางที่น่าลิ้มลองไม่น้อยหากวัดกันเรื่องปฏิกิริยารวมไปถึงจังหวะเซฟปาฏิหาริย์แบบจวนตัวเราดองว่าดาวเตะรายนี้คือเบอร์ต้นๆของลีกแดนกระทิงดุเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่อันดับที่ 1 ที่ทีมงานมองว่านายทวารรายนี้คงเป็นผู้เล่นในตำแหน่งนี้ที่เนื้อหอมที่สุดในตลาดฟรีเอเย่นต์รอบหน้าเพราะผลงานที่ผ่านมาการันตีฝีมือเขาได้เป็นอย่างดีแถมการสังกัดทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั้นถ้าไม่ดีจริงคงไม่สามารถขึ้นมาเป็นมือหนึ่งได้ง่ายๆแม้ว่าจะโดนโทษแบนยาวอยู่ในตอนนี้แต่ยังตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรตามหน้าสื่อเป็นประจำนั่นก็คืออันเดโอนาน่านายทวารทีมชาติแคเมรูนโอนาน่าอาจร้างการลงเล่นแมตช์อย่างเป็นทางการยาวนานกว่าครึ่งปีแต่ด้วยอายุที่เพิ่งจะ 25 ปีเหลือเวลาให้ใช้งานเขาได้อีกยาวๆซึ่งผลงานที่ผ่านมาก็โชว์ฟอร์มเซฟสวยๆให้เห็นทั้งบอลลีกและบอลยุโรปไม่ว่าจะมีความเสี่ยงเรื่องการต้องลุ้นเรียกฟอร์มของเขาแต่ถ้ามองเรื่องมูลค่าในตลาดนักเตะที่ตีราคาเขาไว้ราว 17 ล้านยูโรการวัดดวงเซ็นเขาไปเสริมทัพคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับยักษ์ใหญ่หลายทีมที่ต้องการรัดเข็มขัดในช่วงนี้ หากชื่นชอบคอนเทนต์นี้จากทีมงานปป-10สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นการให้กำลังใจทีมงานกันเข้ามาได้นะครับซึ่งในสกู๊ปหน้าที่เป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังจะมีดาวเตะรายใดมีชื่อติดโผกันเข้ามาบ้างโปรดอดใจรอลุ้นกันอีกไม่นานสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ